สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ร้านลอดช่องโพการ้องค่ะ สำหรับร้านลอดช่องโพการ้องนะคะ เขาก็จะมีเครื่องเคียงให้เราเลือกมากมายค่ะ เครื่องเคียงนะคะ ก็จะเป็นจากที่เจ้าของร้านทำเองเลยค่ะ ก็จะมีลอดช่องเม็ดแมงลัก มันเผือก สับปะรดค่ะ ลูกชิ้น ถั่วแดง ข้าวโพด ทับทิมวุ้นมะพร้าว แล้วก็ขนมปังไข่ค่ะ ให้ท่านได้เลือกกันทานเยอะๆนะคะ ค่ะนี่นะคะก็จะเป็นเมนูของทางร้านนะคะ เครื่องก็จะมีให้เลือกหลากหลาย ขนาดแก้วนะคะ มีทั้งไซส์ใหญ่และไซส์กลางค่ะ ไซส์ใหญ่ราคาจะอยู่ที่ 25 บาท ไซส์กลางก็อยู่ที่ 20 บาทค่ะ เครื่องเราสามารถใส่ได้ 1-3 อย่างเลยค่ะ แล้วก็ทางร้านนะคะ ก็ยังมีบริการให้กลับบ้านได้ค่ะ เวลาเราจะสั่งกลับบ้านก็สั่งเป็นทั้งแบบแก้วแล้วก็แบบถุงได้ด้วยค่ะ เดี๋ยวตรงนี้นะคะ จะมีเมนูไว้ให้เราจด แล้วก็เมื่อเราจดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปรับออเดอร์ตรงที่ข้างหน้ากันค่ะ เดี๋ยวข้าวขอจดก่อนนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็จดเมนูแล้วเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปสั่งกันเลยดีกว่าค่ะ ว่ารสชาติของ ลอดช่องที่นี่เขามีรสชาติกันยังไงค่ะ มาค่ะ come on come on ค่ะขออนุญาตค่ะ สั่งเมนูหน่อยค่ะ
เมนูนะคะ
ค่ะ
ใส่แก้วพลาสติกนะ
ค่ะ ทานที่นี่เลยค่ะ ทานที่นี่ค่ะ
ใส่แก้วกินที่ร้านนะ
ใส่แก้วกินที่ร้านค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ เมนูที่ข้าวสั่งก็มาส่งถึงข้าวแล้วเรียบร้อยค่ะ นี่นะคะ นี่ทุกคนดู อันนี้ก็จะเป็นลอดช่องใส่เม็ดแมงลักเนาะ แล้วก็มีข้าวโพดด้วยค่ะ อีกเมนูที่ข้าวสั่งนะคะ นี่ค่ะลอดช่องค่ะ แล้วก็จะมีวุ้นมะพร้าวกับ ขนมปังไข่นะคะ เดี๋ยวข้าวจะมาลองชิมค่ะ จริงๆทางร้านก็คือมีทั้งแบบตักแล้วก็แบบที่ว่าเราคนกันได้ แต่ว่าข้าวจะเลือกแบบ คนเอามากกว่าค่ะ นะคะทุกคน รสชาติของลอดช่องที่นี่นะคะ จะเป็นรสชาติที่ค่อนข้างหวาน มีกลิ่นน้ำตาลโตนดที่ชัดมาก เพราะว่า signature ของร้านเนี้ยเขาเป็นลอดช่องที่ทำมาจาก น้ำตาลโตนดค่ะ ค่ะสำหรับแก้วนี้นะคะ ข้าวได้สั่งลอดช่องวุ้นมะพร้าว แล้วก็ขนมปังไข่ค่ะ เดี๋ยวเขาจะมาลองชิมกันดูนะคะ อร่อยมากๆค่ะทุกคน รสชาตินี่นะคะ ก็เป็นรสชาติที่มาจากน้ำตาลโตนดค่ะ กลิ่นของน้ำตาลโตนดจะชัดมาก หอมหวาน มันกลมกล่อม ของคน อร่อยมากค่ะ ค่ะร้านลอดช่องโพกะลอนะคะ เห็นไหมคะว่าทุกคนมีบรรยากาศที่ดีรสชาติที่ดี แล้วอีกทั้งยังมีแฟนเพจ Facebook ไว้ให้ติดตามด้วยนะคะ แฟนเพจ Facebook ก็จะชื่อว่าร้านลอดช่องโพการ้องค่ะ ตัวร้านก็อยู่ที่ถนนโพการ้องเลยค่ะ ใจเลยวัดจากกำแพงแรงมาไม่ไกลค่ะสำหรับวันนี้นะคะข้าวก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไปกินลอดช่องโพการ้องต่อก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ